อีกหนึ่งร้านค่ะ ร้านจะอยู่ตรงนี้นะ เยื้องๆกับหน้าห้องน้ำ ร้านนี้ชื่อร้านอะไรเอ่ย
ร้านออยเบต้าฟาร์มค่ะ
ออน
ออยค่ะ
ออย
ใช่
ออยเบต้าฟาร์มนะคะ มีปลาอะไรมาขายบ้างคะที่ฟาร์ม
ตอนนี้จะเป็น Koi Galaxy นะคะ แล้วก็มีจีน Black Blue ค่ะ
อย่างไหนเอ่ย
ตอนนี้ก็จะเป็น Koi Galaxy ค่ะ อันนี้
ข้างบนใช่ไหมคะ ที่เป็นสีดำก็จะเป็นแบ็คโฮ
เป็นปลาจีน
ตัวนี้เท่าไหร่เอ่ยปลาจีน
คู่ละ 1,000ค่ะ
คู่ละพัน นะ ก็ดูสีก็คือแบบว่า สวย นะคะ แล้วถ้าเป็นตัวด้านล่างแบบนี้ล่ะคะ
ด้านล่างนี่ตัวละ300 บาทค่ะ
ตัวละ300เดี๋ยวเราให้ดูสีใกล้ๆนะคะ
ข้างในขวดเหรอคะ ไม่ข้างนอก ข้างนอก ไม่แน่ใจละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวดูเรื่อยๆ
สำหรับใครสนใจติดต่อร้านได้ที่
Facebook ค่ะ
Facebook อะไรเอ่ย
ออยเบต้าฟาร์มค่ะ
ออยเบต้าฟาร์ม
ค่ะ
หรือเบอร์โทรไหมคะ ฝากไหม
เบอร์โทร
โอเค ก็ติดต่อได้ที่ออยเบต้าฟาร์มนะคะ ที่ Facebook นั่นเอง อีกหนึ่งร้านที่เราจะแนะนำกันในวันนี้นะคะ มา สวัสดีค่ะ อันนี้ของพี่มีปลาแบบไหนขายบ้างคะ
เป็นกาแล็กซี่แล้วก็ blue black ครับ
มีกาแล็กซี่แล้วก็
เป็น blue black ครับ
อะไรนะ blue black แบบไหนเอ่ย
blue black จะเป็นลำฟ้าตัวนี้
ดำแบบนี้ โอ้ อันนี้ตัวเท่าไหร่คะ
350ครับ
350คือสายพันธุ์เขานี่มันมาจาก อะไรอะคะ
ก็ เนื้อดำเป็นปลา เนื้อดำ
ปลาเนื้อดำ อันนี้ที่ฟาร์มเพาะเองเลยไหมคะ
ก็เพาะเองครับ
ยากไหมกว่าจะได้มาเป็นตัวแบบดำๆสวยๆแบบนี้
ยาก ยากครับต้องไล่หลายชั้นกว่าจะสีก็จะเข้าอย่างนี้
อืม แล้วถ้าเป็นแล้วอย่างอื่นล่ะคะที่ร้าน
แต่เหลือก็จะเป็นกาแล็กซี่ครับที่มี ลวดลายสีสันเยอะแยะ
อืมกาแล็กซี่ตัวเท่าไหร่เอ่ย
กาแล็กซี่พวกนี้ไซส์ใหญ่จะอยู่ที่450ครับ
จ้ะ ไซส์เล็กล่ะ
ไซส์เล็กจะอยู่ที่350ข้างบน
blue black กับกาแล็กซี่อันไหน
ครับ
บิดออกมาได้ยากกว่ากันให้มันแบบได้สีที่ต้องการ
ตอนนี้เป็น blue black จะยากกว่า เพราะเปอร์เซ็นต์ ในคอกหนึ่งเนี่ยจะสวยนี่ยังน้อยอยู่
ค่ะ
ครับ
ก็คือเรียกได้ว่ากว่าจะได้มาเป็น Blue Black ที่เราเห็นสวยๆแบบเนี้ย
ครับใช่ครับ
ก็คือต้องแบบ น้อยอ่ะ
น้อย
เนาะเพราะฉะนั้นอย่าต่อราคาพ่อค้าเลยเนาะ
ใช่ครับ <laughs>
ใช่ไหม มาดูกันได้นะคะ กว่าจะบิดได้แต่ละตัวแล้วเวลาเรา เลี้ยงเอากลับไปที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ มีวิธีแนะนำไหมให้มันแบบไม่ช็อกน้ำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จริงๆ คือ อากาศที่เมืองไทยมันค่อนข้างร้อนนะครับ
อืม ค่ะ
ก็อย่าให้มันมีอุณหภูมิที่สูง น้ำมันน็อกครับ
ค่ะ
จริงๆอุณหภูมิก็ เอากลับไปก็เอาแช่ไว้ในน้ำเก่าแล้วก็
น้ำเก่า
ค่อยปล่อยได้เลย
อืม
หมายถึงว่าโหลที่บ้านเราที่ละ ก่อนเราจะมาขายอ่ะ
ก็คือเราอะ จริงๆเราก็ต้องแบบพักน้ำไว้ก่อนด้วย
ครับ พักน้ำไว้ก่อนแล้วอยู่บ้าน
ค่ะ
อยู่ในโหลแบบนี้แหละเป็นโหลเป็นโหลเงี้ย ที่เราตักปลาออก
ค่ะ อืม
ก็กลับไปแล้วก็เอาปลาเงี้ยไปหย่อนไว้สัก ครึ่งชั่วโมง ค่อยไปแกะ
อืม
เทลงในโหลไว้เหมือนเดิม
ค่ะแล้วอย่างเงี้ย ในตัวปลาอะค่ะหมายถึงว่าไอ้ มันจะสีมันจะเปลี่ยนไหมถ้าเราเอาไปเลี้ยงเอง
สี ถ้า ในช่วงของการขนย้ายหรือว่าสีอย่างเงี้ยมันจะสีซีดแต่ถ้ากลับไปเลี้ยงที่บ้านก็สีกลับมาเหมือนเดิมครับ
อ๋อก็คือถ้าเราซื้อไปอย่างเงี้ย
มันตกใจเฉยครับ
กลับบ้านไปมันก็สีนี้แหละไม่ลอกไม่หลุดเนาะ
ใช่ครับ
โอเคฝากร้านชื่อร้านอะไรแล้วก็มีช่องทางติดต่อยังไงบ้างคะ
ก็ร้านก็ ถ้าเป็น Facebook ก็
Facebook ชื่อ
RPK
RPK
Betta นะครับ
Betta
แล้วก็เบอร์ติดต่อ 096
096
850
850
56 5680 ครับ
5680นะคะ 056 890 56
056
056
850 5680 ครับ
850 5680นะคะสำหรับร้านนี้ก็ใครที่ชอบปลากัดแบบ Blue Black
บูแบ็กแล้วก็กาแล็กซี่
แบบนี้นะคะ กับ Galaxy นะก็ติดต่อได้เลยค่ะหรือว่าจะมา
ครับผมมาทุกวันพุธครับ
หน้าร้านที่ตลาดปลาจตุจักรนะคะพี่เขาก็จะมาทุกวันพุธ นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ในโซนตรงนี้นะคะที่เขามีขายปลากัดกันนะ นอกจากจะมีปลากัดที่เราพาไปดูในแต่ละร้านเมื่อสักครู่แล้วนะคะก็ยังมีพวกปลาหางนกยูง แบบตักๆให้นะตรงนี้มีอีกร้านหนึ่ง สองร้านตรงนี้ ปลาหางนกยูงมีอะไรบ้างเอ่ย อย่างตัวสีเหลืองๆนี้เขาเรียกว่าอะไรอะคะ
อันนี้จะเป็นสีขาวค่ะจะเรียก
อ๋อสีขาว
ใช่ Silver Platinum ค่ะ
Silver Platinum
ใช่
ตัวละ20ตัวละ50 บาท
ใช่ค่ะ
แล้วแบบนี้ราคาหางฟ้าๆแบบนี้
อันนี้จะเป็น Japan Blue ค่ะ
อะไรนะ
Japan Blue ค่ะ
Japan Blue
ใช่
คือเป็นพันธุ์ญี่ปุ่นนะคะ หรือว่ายังไงเอ่ย
เป็นชื่อสายพันธุ์ของเขา
ชื่อสายพันธุ์ของเขา
ใช่
อันนี้ผู้หมดเลยไหมคะ
ผู้หมดค่ะ
ผู้หมดเนาะ
ตัวเมียไม่ได้เอามา
วันนี้ไม่มีตัวเมีย อุ้ย แล้วอย่างอื่นนะคะ มีอะไรแนะนำไหมแบบนี้แบบนี้ สีนี้สีนี้
อันนี้ก็จะเป็น Red Mira ค่ะ
Red Mira
ใช่ค่ะหางเขาจะเป็นฝอย
อ๋อ คุณผู้ชมจะเห็นไหมเอ่ย หางเขาก็จะไม่เหมือนกับสายพันธุ์อื่นเนาะ
ๆใช่ค่ะ
จะเป็นแบบแฉกๆแยกๆออกมา
อันนี้จะเป็นตัวเมียของเขาค่ะ
อ๋อ ตัวเมียก็จะสีดำหน่อย
ใช่ ตัวเมียจะไม่ค่อยมีสีเหมือนตัวผู้
นะ มันเป็นทั่วไปเหมือนของหางนกยูงอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วถ้าอย่างตัวบนอย่างเงี้ยล่ะคะ
อันนี้จะเป็นหูช้างโมเสกตาแดง
หูช้างโมเสกตาแดง ใครสนใจหางนกยูงติดต่อที่ร้านได้ยังไงเอ่ย
เออติดต่อได้ที่เพจก็ได้ค่ะ
เพจอะไรอะคะ
เพจ GAP Guppy Farm ค่ะ
GAP
ใช่ค่ะ Guppy Farm
กัปปี้ฟาร์ม นะคะ สำหรับใครที่เป็นสายปลาหางนกยูงสวยๆแบบนี้ก็ มาดูกันได้นะคะ